สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทัก ตอนนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ในสถานการณ์ดวงทั่วไป งานเงินความรักสุขภาพสถานการณ์รอบๆตัวนะคะ ของ คนที่เกิดวันอังคารนะในที่นี้เราจะมาดูคนเกิดวันอังคารนะคะ มาดูซิว่าสถานการณ์ของชาววันอังคารเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงระยะเวลาที่คุณเปิดดูเนี่ย ไปเรื่อยๆนะจนถึงประมาณตุลานะคะ หลังจากนั้นเราจะมีการทำนายให้กับ ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนดวงเจาะความรักก็มีในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ นะ อ่าสิบสองราศีอ่าทำให้แล้ว นะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างในสถานการณ์ดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคาร นะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ อย่าซีเรียสกับการดู ดูเป็นแนวทางไป นะคะ สิ่งที่ดีก็เป็นกำลังใจ สิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคก็คอยตั้งรับกับมัน แล้วก็แก้ไข นะคะ จริงๆแล้วชาววันอังคารนี่เป็นคนที่ เก่งนะ เก่ง ใจดีด้วย มีพลังในตัวนะ มีพลังอำนาจในตัว นะ โดยเฉพาะดวงตานี่มีพลังอำนาจมาก ถ้าคุณไม่ อย่างถ้ามีหน้าที่การงานก็จะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี หรือถ้าไม่มีหน้าที่การงานหรือทำงานอิสระหรืออะไรก็ตามคุณจะเป็นคนที่ มีความสามารถในการที่จะ ในการชี้แนะหรือมีคนเข้ามาปรึกษาอะไรประมาณนี้นะ เป็นคนที่เก่ง นะ ในสถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนกันใจดีเก่งช่วยเหลือคนอื่น นะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างนะชาวอังคารเนี่ย บางทีไอ้ความความสามารถเนี่ย นะ ช่วยเหลือคนอื่นได้แต่ต้องตามกำลังตัวเองนะคะ ต้องดูตัวเองด้วยว่าเราไหวไหม นะหรือให้คำปรึกษาแนะนำสิ่งดีๆ ให้กับคนนะแต่ว่าตัวเองนี่ช่วงนี้ในระยะนี้นะ ค่อนข้างจะ อ่าเป็นในลักษณะของ ถ้ามองแล้วลักษณะของงานก็ทำงานหลายๆอย่างมันทำให้คุณเหนื่อย นะคะในในลักษณะของความรักก็เหมือนกันก็จะมีปัญหาความรักทุกข์ นะ ในลักษณะของการเงินก็หมุนเวียนเงินแทบจะนะยุ่งยุ่งในเรื่องของเงินของทองเดี๋ยวเราจะมาแยกให้อีกทีนะงานเงินความรักสุขภาพให้อีกครั้งหนึ่งนะอันนี้โดยรวมๆไปก่อนแต่ในสถานการณ์ของคุณเนี่ยมันจะดีขึ้นนะคุณจะหลุดพ้นคุณจะ พบทางออกแบบแทบไม่น่าเชื่อมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวคุณแบบ เอ่อไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่ามันจะเป็นไปได้อะไรประมาณนี้ นะ แต่รอบๆนะ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆชาวอังคารอาจจะเจอประมาณว่า เอ่อมันประมาณว่าอาจจะเจอในลักษณะของ อ่าการหลอกลวงการโกหกต้มตุ๋นอบายมุขเนี่ย หรือความรักที่ผิดก็ได้ หรือการเข้ามาในลักษณะที่แบบว่า ไม่มีความจริงใจคนที่เข้ามาเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีๆรอบๆข้างนะหมายถึง นะส่วนผู้อุปถัมภ์อะไรนี่ก็ยังแย่อยู่นะผู้อุปถัมภ์ในช่วงนี้ แต่โดยรวมๆแล้วนะชาวชาวอังคารเนี่ย นะ เอ่อ คุณต้องให้มันค่อยเป็นค่อยไปเวลาทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะแล้วก็ ให้มันทำหน้าที่ของมันมันจะดีขึ้นแน่นอนสำหรับชาววันอังคารเนี่ย นะทุกอย่างมันจะค่อยๆผ่านไป นะ ผ่านไปอย่างแทบคุณไม่น่าเชื่อเลยมันจะผ่านไปอย่างสวยงามมากเลยเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จ อย่างที่คุณไม่คาดคิดอ่ะชาววันอังคาร นะอาจจะเป็นลักษณะของบุญเก่าช่วยหนุนนำแล้วเป็นคนที่จิตใจดีชอบทำบุญชอบช่วยเหลือนี่แหละบุญคุณจะส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อนะ อืม นะเรามามองเรื่องงานนะเรามามองเรื่องงานจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นคุณก็มีเรื่องกังวลใจไม่น้อยเลย ในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ในสถานการณ์ตอนนี้การงานคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเป็นที่ยอมรับ บางท่านได้รับตำแหน่งเฉลิมฉลองตำแหน่งหน้าที่การงานหรือได้งานใหม่นะคนที่ตกงานอยู่คุณมีโอกาสได้งาน ด้วยความสามารถของคุณแบบคุณอาจจะได้แบบไม่น่าเชื่อเลยนะคุณจะพบสิ่งดีๆ นะ อืม แล้วก็ ได้งานในสิ่งที่คุณชอบอืม บางท่านได้งานสองอย่างนะคุณต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าโลเล เนี่ยเวลามามันก็จะมาอย่างนี้นะนะ เนี่ยสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็จะ ประสบความสำเร็จ จะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันมัวหมองสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะ นะสิ่งที่คุณเหงาเศร้า นะเป็นกังวลใจหรือปัญหาอุปสรรคเรื่องหน้าที่การงานมันจะผ่านพ้นไป แต่คุณต้องระมัดระวังนะระมัดระวังให้รอบคอบหาทางออก ที่ดีทำอะไรก็ต้องรอบคอบมากขึ้นนะในเรื่องของหน้าที่การงาน นะ อย่าไปเชื่ออะไรให้มากนักบางครั้งการพูดจาบางทีเราใช้ดุลพินิจของเรา ใช้ความสามารถของเราที่มีอยู่นะส่วนใหญ่คนจะมาขอคำแนะนำหรือปรึกษาหารือนะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถในหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานส่วนตัวกิจการส่วนตัวก็ตาม หรือจะทำในลักษณะของ <coughs> งาน entertain งานกลางคืนหรืองานอะไรก็ตามคุณจะประสบความสำเร็จ นะคะแต่ต้องระมัดระวังสิ่งที่มันไม่ดีก็แล้วกัน นะอย่างเช่นการต้มตุ๋นหลอกลวง อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ต้องระมัดระวังรอบคอบนะ ต้องห่างๆมันช่วงนี้แล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อเลยคนหางานก็ได้งาน นะ ลงทุนกิจการใหม่ๆก็มีโอกาสดีนะบางท่านได้ตำแหน่งที่ดี นะแต่คุณต้อง คือบางท่านเนี่ยอาจจะทำงานหลายๆทางเนี่ยการลงทุนทำกิจการธุรกิจกิจการส่วนตัวก็ตาม บางท่านอาจจะมีความคิดที่จะทำงานเกี่ยวกับการลงทุนระหว่างประเทศก็มีในแถบเอเชียอย่างเงี้ยนะ หรือติดต่อการค้ากับประมาณนี้นะคะ นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม คุณไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรกิจการ กิจการส่วนตัวกิจการบริษัทหรืออะไรก็ตาม นะ คุณจะประสบความสำเร็จ งานของคุณจะนะ จะดีขึ้น นะ แบบไม่น่าเชื่อว่างั้นเถอะนะ การเงินจะแย่หน่อยแค่นั้นนะ การเงินนะค่อนข้างจะ ยุ่งๆหน่อย บางทีหมุนเงินแทบไม่ทันน่ะ แต่คุณก็ต้องการความมั่นคง ต้องการมีเงิน ต้องการความร่ำรวย ต้องการให้มันดีขึ้นน่ะ อย่างน้อยมันก็จะดีขึ้นนะคะ มันจะดีขึ้นอยู่ นะ ในเรื่องของโชคลาภอาจจะมีเข้ามานะ อันนี้แล้วแต่บุญแต่ละคนนะ เรื่องโชคลาภของชาววันอังคารเนี่ย ก็มีเข้ามา แต่เงินที่ติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินภาระต่างๆเนี่ย มันก็ยังยุ่งๆอยู่ แต่มันก็ดีขึ้นกว่าเก่านะ ก็คือ นะ สามารถพยุงตัวหรือประคับประคองไปได้นะคะ มันจะเจอสิ่งดีๆเข้ามาอยู่นะคะ สำหรับ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ยุ่งๆหน่อยแต่มันก็จะดีขึ้น ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องการเงินที่ไปติดต่อทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยภาระหนี้สินนะ ทำให้คุณเบื่อหน่าย นะบางทีระมัดระวังการหลอกลวงด้วยนะ การต้มตุ๋นหลอกลวงให้ไปทำโน่นให้ไปทำนี่เอาเงินลงทุนธุรกิจหรืออะไรก็ตาม คุณต้องรอบคอบทำอย่างระมัดระวัง จริงๆคุณก็ยังอัตคัดอยู่อะเรื่องเงินเงินทองทอง มันหลอกอะไรไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มีจะทำอ่าประมาณนั้น เงินที่ไปติดต่อหรืออะไรเนี่ย นะแต่มันแค่หมุนเวียนพอใช้นะคะหมุน หมุนไปได้นะมันก็จะดีขึ้น นะโดยเฉพาะโชคลาภอาจจะมีบ้าง นะคะ อาจจะมีบ้าง ค่อยๆเป็นค่อยไปการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นนะในเมื่อธุรกิจกิจการการงานดีขึ้นการเงินมันก็จะเริ่มดีขึ้น แม้ว่าช่วงนี้มันจะยุ่งๆหน่อยก็ตามแต่มันจะดีขึ้นนะคะแบบ แบบประมาณว่าคุณไม่คาดคิดเลย มันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะขอเวลานะต้องใช้เวลาอย่าใจร้อนนะคะ แล้วมันก็ผ่านไปอ่ะประมาณนั้นนะถ้าชาววันอังคารเนี่ย นะมันจะผ่านไปอย่างสวยงามมากมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับแต่อย่าใจร้อน นะแต่ความใจดีของคุณนะบางครั้งก็ต้องดูว่า ดูตัวเองด้วยว่า เรามีกำลังที่จะช่วยเหลือเขาได้ไหม ถ้าไม่ได้เราก็ ปฏิเสธไปนะคะมันเป็นอย่างนั้น ใจดีใจบุญน่ะ ทีนี้ถ้ามองในลักษณะของความรักนี่ค่อนข้างจะแย่หน่อยนะความรักของชาววันอังคารบางท่านอยู่ในสถานะม่ายอยู่นะบางท่านอาจจะเจอคบกับม่ายหรือ นะหรือเป็นคนที่จิตใจดีงามในลักษณะของการไว้เนื้อเชื่อใจคนรัก บางครั้งอารมณ์ที่มันแปรปรวน เจาะรายละเอียดให้ต่างหากแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักไปดูได้ เดี๋ยวจะออกคลิปใหม่ให้อยู่ในเรื่องของความรัก นะคะ ไปดูในลักษณะของ สิบสอง ราศีก่อนก็ได้ หมวดหัวข้อที่สอง หัวข้อที่สามนะคะสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วทราบดีนะ ส่วนท่านสมาชิก ใหม่ ถ้าจะดูก็อยู่ในลิงก์ข้างล่างนะ ก็จะไปกดปุ่มแหลมๆเนี่ยบางท่านไม่ทราบนะ ขออนุญาตบอก ท่านสมาชิกที่ไม่ทราบจริงๆจะมีปุ่มแหลมๆ ถ้าคุณกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะพึบขึ้นมาเลย แล้วก็เลือกดูได้เลย สิบสอง ราศีคนทั้งเจ็ดวันความรัก แต่ว่า คลิปใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะออกให้เร็วๆนี้นะคะสำหรับความรักของคนทั้งเจ็ดวัน นะคะ การหักหลังการปันใจนี่แหละ มันเกิดขึ้นกับชาววันอังคาร หรือไปเกี่ยวข้องกับ ความรักที่ผิดแม้กระทั่งคนรัก หรือตัวคุณเองไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขคุณต้องระมัดระวัง แต่มันจะผ่านไปนะ การรอโอกาสดีๆ การทุกข์ทรมานจิตใจบางทีอยู่โดดเดี่ยวนะ ต่างคนต่างอยู่เนี่ย ทุกอย่างมันจะดีขึ้น บางท่านหวังว่าอยากจะมีบุตร นะ บางท่านอยากจะมีบุตร คุณก็จะมีสมใจนะ บางท่านอยากจะมีบุตร ที่ไปขอพรไปขอบนอะไรก็ตาม นะ บางท่าน แต่บางท่านนะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมนะ คุณก็ต้องควบคุม เพราะนั้นไปดูรายละเอียดนะคะ นะ ดูรายละเอียด จริงๆชาววันอังคารเป็นคนที่มองการไกลนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม งานเงินก็ตามมองการไกล มีการวางแผน นะ มีการคิดการอ่านที่จะทำอะไรอย่างรอบคอบอะนะ อืม เพราะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังเครียดอยู่นะ เนี่ยต้องระมัดระวังสุขภาพนะ อาจจะมีโอกาสได้เดินทาง ไปรักษาตัวเองหรือเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ นะ เพื่อที่จะไปบำบัดหรือรักษาตัวเอง แต่ว่าก็จะดีขึ้นนะ มันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ สำหรับ ในเรื่องของสุขภาพของชาววันอังคาร นะ นะ มันเป็นอย่างนั้นนะ ก็จะดีขึ้นตามลำดับ นะ สรุปให้กับชาววันอังคารนะคะ จริงๆก็ มันมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีอยู่ นะ ยกเว้นเรื่อง เงินเงินเนี่ยอาจจะมียุ่งๆอยู่บ้างนะ แต่ก็จะ ค่อยเป็นค่อยไปก็จะดีขึ้น เงินที่ไปติดต่อธุรกรรมนะ แต่เงินเรื่องโชคอาจจะมีเข้ามาบ้างนะ อันนี้แล้วแต่บุญนะ เรื่องงานก็เป็นสิ่งที่ดีมาก คนตกงานก็จะได้งาน คนที่ทำงานอยู่แล้วก็จะเป็นอะไรที่ยัง ดีได้รับการ สนับสนุนหรือได้รับการช่วยเหลือ นะคะ หรือเป็นงานที่ งานที่ลงทุนกิจการต่างๆก็จะประสบความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อนะ จะมีผลกำไรมีอะไรเข้ามา แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อ่า ต้องค่อยเป็นค่อยไปมันจะดีขึ้นนะ งานเงินเนี่ยมันจะควบคู่กันนะ เงินก็หมุนหมุนหมุนอยู่เนี่ย นะ เบื่อมากเลยเรื่องเงินเงินทองทองที่ไปติดต่อเนี่ยรอคำตอบอยู่ แต่ช้าหน่อยแต่คุณก็จะประสบความสำเร็จอยู่นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดระมัดระวังการ หลอกลวงหรือการต้มตุ๋นหรือการไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขเนี่ยนะ รวมทั้งความรักด้วยนะ ต้องระมัดระวังนะ อย่างไรก็ตามนะ มันเป็นชะตาที่บทสรุปที่ดีมากสำหรับชาววันอังคารนะ เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะ มันจะ ค่อยๆเป็นค่อยไปเดี๋ยวมันก็ทำหน้าที่ของมันเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นแบบคุณไม่คาดฝันคุณจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับ คุณโดยคุณที่ไม่คาดคาดคิดอะประสบความสำเร็จแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ แล้วก็จะหลุดพ้นก็เจอเรื่องดีๆเรื่องเก่าๆในอดีตที่เป็นกังวลที่คิด นะ แม้กระทั่งเรื่องความรักก็ตาม นะก็จะดีขึ้นนะโดยเฉพาะคนโสดอาจจะเจอ นะ คนที่ทุกข์ใจ นะทรมานรอโอกาสดีๆในเรื่องของความรักคุณก็จะ พบกับความสุขต่อไปนะคะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของความรักต่างหากนะคะ โอเคนะสำหรับการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคาร ก็คงประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมโดยรวมๆ ท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะเดี๋ยวก็ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ